วิธีตั้งเป้าหมายให้สำเร็จไม่ล้มเหลวกลางทาง การตั้งเป้าหมายเป็นก้าวแรกของความสำเร็จแต่หลายคนกลับพบว่าตัวเองล้มเหลวกลางทางไม่สามารถทำให้เป้าหมายที่ตั้งไว้กลายเป็นจริง ได้อาจเป็นเพราะขาดความชัดเจน ไม่มีแผนการที่ดีพอหรือหมดแรงบันดาลใจ ก่อนจะไปถึงจุดหมายหากคุณเคยประสบปัญหานี้บทความนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจวิธีตั้งเป้าหมาย ให้สำเร็จโดยไม่ล้มเหลวกลางทาง พร้อมทั้งแนวทางที่ใช้ได้จริง 1. ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน specific ปัญหาหลักที่ทำให้เป้าหมายล้มเหลวคือความไม่ชัดเจนหลายคนตั้งเป้าหมายแบบกว้างๆ เช่น อยากรวย หรืออยากสุขภาพดี แต่ไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนเป้าหมายที่ดีต้องมีความเฉพาะเจาะจง เพื่อให้สามารถวางแผนและลงมือทำได้จริง วิธีตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แทนที่จะบอกว่าอยากลดน้ำหนัก ให้ระบุว่าจะลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัมใน 3 เดือน แทนที่จะบอกว่าอยากเก็บเงิน ให้ระบุว่าจะเก็บเงิน 50,000 บาทภายในสิ้นปีนี้ การกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้ว่า ต้องทำอะไรและสามารถติดตามความก้าวหน้าได้ง่ายขึ้น 2. ทำให้เป้าหมายวัดผลได้ Measurable ถ้าคุณไม่สามารถวัดผลเป้าหมายได้ก็ยากที่จะรู้ว่าคุณกำลังเดินหน้าไปถึงไหนการมีตัวชี้วัดที่ชัดเจน ช่วยให้คุณติดตามความคืบหน้าและปรับปรุงแผนการได้ทันเวลา ตัวอย่างการทำให้เป้าหมายวัดผลได้ ถ้าคุณต้องการออกกำลังกายให้กำหนดว่าคุณจะออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่วันวันละกี่นาที ถ้าคุณต้องการอ่านหนังสือมากขึ้นให้กำหนดจำนวนหนังสือที่ต้องอ่านในแต่ละเดือน 3. ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ Achievable หนึ่งในสาเหตุที่คนล้มเลิกกลางคือการตั้งเป้าหมายที่สูงเกิน ไปจนเป็นไปไม่ได้เช่นต้องการลดน้ำหนัก 10 กิโลกรัมภายใน 1 สัปดาห์หรือเก็บเงินล้านในเวลา 1 เดือนแม้ว่าเป้าหมายใหญ่จะสร้างแรงบันดาลใจได้แต่หากมันไม่สมจริง ก็จะทำให้หมดกำลังใจ และล้มเลิกไปกลางทาง แนวทางในการตั้งเป้าหมายให้เป็นไปได้ วางแผนให้สอดคล้องกับความสามารถและทรัพยากรที่มี แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำสำเร็จได้ทีละขั้นตอน 4. กำหนดกรอบเวลา Time Bound เป้าหมายที่ไม่มีกรอบเวลาจะทำให้คุณผลัดวันประกันพรุ่ง และไม่มีแรงกระตุ้นคุณต้องกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนว่าคุณต้องการบรรลุเป้าหมายเมื่อไหร่ ตัวอย่างการกำหนดกรอบเวลา จะลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัมใน 3 เดือน โดยออกกำลังกายสัปดาห์ละ 4 วัน จะอ่านหนังสือ 12 เล่มภายใน 1 ปี โดยอ่านเดือนละ 1 เล่ม 5. สร้างแผนปฏิบัติการ Action Plan เป้าหมายที่ดีต้องมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน คุณต้องรู้ว่า ต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายของคุณได้ วิธีสร้างแผนปฏิบัติการ เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำ แบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ จัดลำดับความสำคัญ ทำสิ่งที่สำคัญก่อน กำหนดเวลา ตั้งตารางเวลาสำหรับแต่ละขั้นตอน ติดตามผลและปรับปรุง ตรวจสอบความคืบหน้าเป็นระยะและปรับแผนให้เหมาะสม 6. สร้างแรงจูงใจและวินัยให้ตัวเอง ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีวินัยหลายคนเริ่มต้นอย่างมีพลังแต่เมื่อเวลาผ่านไปแรงจูงใจลดลงและสุดท้ายก็ล้มเลิกกลางทาง วิธีรักษาแรงจูงใจและวินัย หาสาเหตุที่คุณต้องการบรรลุเป้าหมาย ถามตัวเองว่าทำไมเป้าหมายนี้ถึงสำคัญกับฉัน ติดตามความก้าวหน้า จดบันทึกความคืบหน้าเพื่อให้เห็นพัฒนาการของตัวเอง ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จตามเป้าหมายย่อย มีวินัยแม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจ จดจ่อกับการทำตามแผนแม้ในวันที่รู้สึกไม่อยากทำ 7. จัดการอุปสรรคและความล้มเหลว ทุกเป้าหมายล้วนมีอุปสรรคแต่คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่รู้จักจัดการกับมันแทนที่จะมองว่าความล้มเหลวเป็นจุดจบให้มองว่ามันเป็นบทเรียนที่ช่วยให้คุณเติบโต วิธีรับมือกับอุปสรรค เตรียมแผนสำรอง หากแผนแรกไม่ได้ผลให้มีทางเลือกอื่น เรียนรู้จากข้อผิดพลาด วิเคราะห์ว่าทำไมถึงล้มเหลวและปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ ฟังความคิดเห็นจากคนที่เคยผ่านเส้นทางเดียวกัน 8. หาแรงสนับสนุนจากคนรอบข้าง การมีคนสนับสนุนจะช่วยให้คุณมีกำลังใจ และโอกาสสำเร็จมากขึ้นลองบอกเป้าหมายของคุณให้เพื่อนครอบครัวหรือคนที่มีเป้าหมายคล้ายกันรู้เพื่อที่พวกเขาจะช่วยสนับสนุน และเตือนคุณให้ทำตามแผน วิธีหาแรงสนับสนุน เข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจเดียวกัน หาคนที่เป็น Accountability Partner หรือคู่หูที่ช่วยเตือนกัน ขอคำแนะนำจากโค้ชหรือที่ปรึกษา สรุป การตั้งเป้าหมายให้สำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของการคิดแต่ต้องลงมือทำอย่างมีระบบหากคุณตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจนวัดผลได้เป็นไปได้จริงมีกำหนดเวลาและมีแผนปฏิบัติการที่ดีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็จะเพิ่มขึ้น จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นเรื่องของการวางแผนและความพยายามอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้แล้วคุณจะไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างแน่นอน